สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้เฮาก็สิมาฉีดยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนฆ่าไรฆ่าแมลงแล้วก็บำรุงให้บักพริกฝนเฮานะจ๊ะ กะจะมาลงให้ FC ได้เบิ่งว่าใส่ยาตัวใดแน่จ้า ทางร้านของร้านบุญส่งเจริญการเกษตรของเฮาก็ได้ทำการปลูกบักพริกฝนนะจ๊ะ ก็ได้เอายาจากทางร้านนี่แหละจ้า มาใส่เองนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ทำการเติมน้ำก่อน 20 ลิตร จ้ะ เติมน้ำก่อน 20 ลิตรนะจ๊ะ ฝนมาเฮาก็ฉีดนะจ๊ะ ฝนมาเราก็ฉีด พริกกำลังสวยเฮาก็อย่าปล่อยให้หนอนให้มดให้แมลงมันลงนะจ๊ะเนาะ เติมน้ำก่อน
ใส่ 20 ลิตรได้กี่เจ๊
จ้า ใส่ 20 ลิตรก่อน ใส่ 20 ลิตร เหลือก็ไม่เป็นไร เหลือก็เอาไว้ฉีดวันหลัง ใส่เลยค่ะ เราก็จะใส่ฮาบาชิก่อน ฆ่าพวกเพลี้ย พวกตระกูลเพลี้ยนะจ๊ะ พวกตระกูลเพลี้ย ยาคุมไข่ในโตนำ ฆ่าเพลี้ยนำจ้ะ ฮาบาชิ
สองช้อนเลยครับ สองช้อน
จ้า สองช้อน เติมน้ำ 20 ลิตรนะจ๊ะ ใส่นั่น ในน้ำ 20 ลิตรจ้ะ แล้วเราก็ ฉีด ถ้าฉีดตามนี่เนี่ยจ้ะ โดรินจ้ะ ก็จะเป็นยาฆ่าไร ได้ทั้งไรขาวไรแดงนะจ๊ะ ก็ใส่ไป
ใส่ไปฝาครึ่งนะครับ ใส่ไป
ฝาครึ่ง โดริน อันนี้ก็จะเป็นยาจากทางร้านบุญทรงเจริญการเกษตรนะคะ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งว่าบักพริกงามส่ำใด ฉีดประจำนะจ๊ะ ฉีดตั้งแต่ต้นเลย นี่ก็จะเป็นบูลาวา ก็ฆ่าหนอน ฆ่ามด ฆ่าแมง ซุอย่างจ้ะ ฆ่าได้ซุอย่าง ฉีด ใส่
สองช้อน
จ้ะ สองช้อนจ้ะ
ต่อน้ำ 20 ลิตร
จ้ะ ต่อน้ำ 20 ลิตร ซุปเปอร์โฟร์ นี่ตัวนี้ก็ฆ่าได้ทั้งหนอนทั้งเพลี้ย ฆ่าได้ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยจ้ะ ใส่ไป
ใส่ไปฝาหนึ่งนี่นะครับ
จ้ะ ฝาหนึ่งจ้ะ ที่ขาดบ่ได้อีกก็คือ
สารจับใบ
เนเจอร์จ้ะ เนเจอร์ เป็นยาล้างโรค เป็นยาคุมไข่ฆ่าไข่จ้ะ คันเฮาฉีดคู่กับยาพวกยาฆ่าแมลงหมู่นี้อะ จะได้ผลดีจ้ะ ใส่ช้อนหนึ่งพอนะ พอ น้ำบ่ต้องใส่หลาย พอจ้ะ แค่นั้นพอ เป็นจับใบอ่อนๆ คุมไข่ ถ้าฉีดใส่กับพวกยาฆ่าแมลงพวกเนี่ยจ้ะ มันจะคุมได้ดี จะฆ่าได้ดี ไข่สิเหนียว ไข่สิบ่ฟักนะจ้ะ ไข่หนอนไข่เพลี้ยสิบ่ฟักจ้ะ แล้วก็คน หน้าคนก่อน บ่คนเด้ คนก่อน จ้ะ เฮาก็คน คน คน คนให้ยามันเข้ากันเด้อจ้ะเด้อ แล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบักพริกที่เพิ่นฉีดนะจ้ะ ฉีด เดี๋ยว ตอนนี้ก็คน ทำการคน คนให้ยามันละเอียด คน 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 คนให้มันเข้ากันดีหน่อยจ้ะ มันก็มีตัวที่เป็นผงอยู่นะจ้ะเนาะ คนให้มันเข้ากันจ้ะ เดี๋ยวลงแปลงให้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวลงแปลงนะจ้ะเนาะ คือแปลงนี้นะจ้ะเนาะ ที่ว่าผสมยาเมื่อกี้น่ะจ้ะ ฆ่าหนอน ฆ่าเพลี้ย ฆ่าไร ฆ่าไข่ คุมไข่ในโต ก็คือแปลงนี้นะจ๊ะเนาะ ที่ฉีดประจำนะจ๊ะ ฉีดตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ฉีดเรื่อยๆ เฮาก็อาทิตย์ละเทื่อจั่งซี้ก็ได้จ้ะ ฉีดอะ ยิ่งฝนมาเท่าใดนี่ยิ่งงามบ่จ้า บักพริกบ่จ้ะ คันเฮาฉีดประจำนะจ๊ะ มันก็สิเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ บักพริกนี่ยังบ่ทันได้มีหนอนมีอันใดหลายนะจ๊ะ แต่ว่าลงแล้ว มัดเสียก ตอกเสามัดเสียกนี่ที่เห็นแล้วจ้ะ ที่เห็นแล้ว ที่เห็นแล้วจ้ะ ว่ามีเพลี้ย มีอันใดลงเริ่มหลายแล้วจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เฮาก็ที่อีกจักหน่อยเฮาก็สิทำการดูดปุ๋ย ให้ฮอร์โมนทางสายน้ำหยดนะจ๊ะเนาะ เบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้ะ สูงใหญ่เด้อจ้ะ พริกงาม สิถ่ายให้เบิ่งว่าใบมันอัวรัวอัวรัว หนอนเพลี้ยนี่แทบจะบ่มีเลยค่ะ ถ้าเฮาดูแลดี พริกฝน คันฝนตกมานี่เฮาก็ต้องเอาน้ำให้ได้นำเด้อจ้ะ บ่แม่นว่าเฮาสิฉีดบำรุงอย่างเดียวจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งบริเวณรอบๆนะจ๊ะเนาะ ตัวนี้ได้ปลูกใกล้สิครบ 2 เดือนแล้วจ้ะ มันที่มีต้นบ่เสมอกันนี่คือเฮาสามนะจ๊ะเนาะ ส่วนพวกที่ต้นใหญ่ๆหมู่เนี่ยคือปลูกวันที่ 25 26 มิถุนาจ้ะ ส่วนต้นน้อยๆที่เห็นๆอยู่นี่จ้ะ ก็คือสามนะจ๊ะ เอฟซี มันก็เลยบ่ท่อกัน แต่ว่าต้นสามนี่ก็งามนะจ๊ะ เห็นบ่ เริ่มเป็นหน่วยงามหน่วยหยัง แล้วก็มีหน่วยงามแล้ว แปลงนี้เฮาก็สิฉีด ส่วน นี่จ้ะ ส่วนแปลงทางนี้ มื้อนี้ก็สิทำการดูดปุ๋ยดูดหยังล่ะจ้ะ ตัวนี้ได้เกือบ 20 มื้อแล้วเด้อจ้ะนี่ ทางนี้จ้ะ แปลงทางนี้จ้ะ ปลูกติดกันเด้อจ้ะ ปลูกติดกัน สิเห็นอยู่ว่าปลูกติดกันเด้อจ้ะ ตัวนี้ก็ประมาณไร่กว่าๆ แล้วจ้ะ ทางนี้ ปลูกได้เกือบ 20 มื้อแล้วจ้ะ งามอยู่เลยจ้ะ งามอยู่ งามงาม ทางนี้ก็ ส่วนทางนี้ปลูกวันที่ 25 26 มิถุนาจ้ะ มันต้นจะบ่เสมอกัน เพราะว่าเฮาสามแล้วจ้ะ ลงทุนสูงมากๆ เลยจ้ะ ตั้งแต่เฮ็ดมา แสนกว่าแล้วจ้ะ ทั้งค่าแรง ทั้งค่าอุปกรณ์ ค่าของ ค่าอิหยัง ทุกสิ่งทุกอย่าง น่าจะแสนกว่าแล้ว ถ้าผู้ใดจะทำการปลูกพริกฝนก็แชทมาถามได้นะจ้ะ ว่าวิธีการทำยังไง เดี๋ยวก็จะให้คำตอบไปจ้ะ ว่าแต่ถ้าแปลงนี้สิงามอยู่จ้ะ แปลงนี้จ้ะ เพิ่นอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิลงมาฉีดแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะ นี่ก็ให้เบิ่งรวมๆ ก่อนนะจ้ะ รวมๆ ไปก่อนจ้ะ มาแล้ว เดี๋ยวทำการฉีดนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ฉีดแปลงนี้แล้วจ้ะ ฉีดแปลงนี้ ผู้ใดสนใจเครื่องก็มีอยู่เด้อจ้ะ สอบถามได้เด้อจ้ะ เครื่องฉีดปุ๋ย
เดี๋ยวดึงให้
จ้ะ ได้ทำการฉีดแล้วจ้ะเนาะ แล้วก็ฉีดสองสามเปแล้วจ้ะ พ่นเลยจ้ะ จี้ได้จ้ะ ช่วงนี้บ่เป็นหยัง ยาที่ฉีดไปก็ฆ่ามด ฆ่าแมง ฆ่าเพลี้ย ฆ่าไร ฆ่าหนอน ทุกประเภทแล้วจ้ะ คุมพร้อม คุมไข่ ฆ่าไข่พร้อมจ้ะ จ้ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะลงการดูดปุ๋ยให้เอฟซีได้เบิ่งนะจ๊ะ ปล่อยปุ๋ย ปล่อยฮอร์โมน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้า มาเบิ่งผลผลิตผลงานนำกัน เบิ่งไปเรื่อยๆ กดติดตามก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของบักพริกไปเรื่อยๆ เด้อจ้าเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนนะจ้าที่เข้ามาชม เข้ามาเบิ่ง เบิ่งแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน ให้ดิฉันด้วยนะจ้า ช่องสายฮาสายม่วนจ้า สวัสดีค่ะ